สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ใหม่มีเรื่องเกี่ยวกับคนท้องอีกแล้วนะคะ มาแชร์ประสบการณ์เรื่องการคัดกรองเบาหวานสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ การคัดกรองเบาหวานเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในช่วงของที่เราตั้งครรภ์ช่วงอายุครรภ์ 24 วีคถึง 28 วีคนะคะ ก็คือตรวจตอนไหนก็ได้แล้วแต่คุณหมอของเราเนาะ ส่วนของใหม่เนี่ยใหม่เพิ่งไปตรวจมาเมื่อตอน 27 วีคนะคะสำหรับการตรวจนะคะก็จะมีแบบว่าครั้งแรกเลยก็จะเป็นการตรวจแบบ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าไม่ผ่านการตรวจแบบ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องตรวจแบบที่ 2 ก็คือการตรวจแบบ 3 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ เราเดี๋ยวใหม่มาแชร์ประสบการณ์การตรวจแบบ 1 ชั่วโมงก่อนนะคะ เพราะว่าใหม่เนี่ยมีประสบการณ์การตรวจทั้ง 2 แบบเลย เพราะว่าตอนน้องเอล่าเนี่ยใหม่ตรวจอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ผ่าน โอเค มาในครรภ์นี้นะคะ ครรภ์ที่ 2 ก็เป็นการตรวจแบบ 1 ชั่วโมงนะคะ การตรวจแบบ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็คือว่าวันที่เราจะไปตรวจเนี่ยก็คือต้องมีการทานอาหารก่อนไปตรวจใช่ไหมคะการตรวจเนี่ยก็จะเหมือนประสบการณ์ของที่นี่เนาะก็คือการตรวจแบบ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็คือใหม่เลือกที่จะไปตรวจตอนเช้า ก็คือไปแล้วก็บอกเขาว่ามาตรวจคัดกรองเบาหวานนะคะกลูโคสนั่นเองเขาก็จะให้ใหม่เนี่ยดื่มกลูโคสแบบ 50 กรัมนะคะ ดื่มเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเดี๋ยวอีก1ชั่วโมงกลับมานะคะ ให้กลับมาเจาะเลือดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดใหม่ก็ไม่อยากอยู่รอที่โรงพยาบาล
I'm in the picture.
โอเคใหม่ก็ไม่อยากตรวจใหม่ก็ไม่อยากโรงพยาบาลก็เลยเดินกลับมาที่รถอะไรเงี้ยแล้วก็พอ1ชั่วโมงผ่านไปใหม่ก็กลับไปเจาะเลือดเพื่อดูค่าน้ำตาลว่านะคะ
Animals.
สรุปว่าก็คือเฉียดฉิวเหมือนเดิม เพราะว่าชอบกินของหวานมาก ช่วงท้องเนี่ยคือจะท้องใหม่เนี่ยถ้ามันต้องอยู่ในช่วงถ้าจำตัวเลขไม่ผิดก็คือไม่เกิน 139 แล้วตัวเลขที่ออกมาก็คือ 132 ก็คือผ่านมาแบบเฉียดฉิวนะคะ ส่วนในกรณีที่ 2 นะคะ สมมุติว่าคุณไม่ผ่านการตรวจแบบแรกก็คือการตรวจแบบ 1 ชั่วโมง การตรวจแบบ 1 ชั่วโมงนะคะใหม่ลืมบอกไปว่าไม่ต้องมีการลดอาหารนะคะ ก็คือกินอาหารไปปกติ แล้วเดี๋ยวใหม่จะมาบอกทริคว่าควรกินอะไรเพื่อที่จะให้ผ่าน <laughs> การตรวจนะคะไม่ผ่านการตรวจแบบแรกใช่ไหมคะไม่แบบ 1 ชั่วโมงก็จะเป็นการตรวจแบบ 3 ชั่วโมงนะคะ การตรวจแบบ 3 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็นการตรวจแบบว่าให้งดอาหาร
I know what
ข้ามคืนเก้าเหมือน 9 ชั่วโมง แล้วก็ไปแล้วก็คือกินได้เฉพาะน้ำแล้วก็ไปปุ๊บไปถึงปุ๊บเขาก็จะเจาะเลือด แล้วก็ตรวจเลือดแบบ fasting ก็คือแบบค่าเลือดตอนแบบว่างดอาหารเขาก็จะให้เราดื่ม กลูโคส ขนาด 100 กรัมนะคะ ในนั้น แล้วก็ตรวจแบบ 3 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็คือถ้าหลังจากดื่มกลูโคสไปแล้วก็คือห้ามกินอะไร ห้ามดื่มน้ำนะคะ ก็1ชั่วโมงผ่านไปเขาก็ตรวจ 2 ชั่วโมงผ่านไปเขาก็ตรวจ 3 ชั่วโมงผ่านไปเขาก็ตรวจ แล้วค่าที่ออกมาของใหม่คือตอน1ชั่วโมงเนี่ยไม่ผ่าน แต่2ชั่วโมงคือดีขึ้น 3 ชั่วโมงคือดีขึ้น ก็คือเป็น จากประสบการณ์ของน้องไอล่าครรภ์ตอนท้องน้องไอล่าเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า อยู่ในกลุ่มที่ว่าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง
Mommy,
แต่ก็เกือบ
look at me.
โอเค แต่ก็เกือบไม่ผ่าน ก็คือจะต้องมีการควบคุมอาหารนั่นเองนะคะ ควบคุมไม่ได้แบบควบคุมเยอะ ก็คือกินอาหารที่มีพวกไฟเบอร์เยอะๆอะไรเงี้ย ก็จะคุณหมอก็จะมีการแนะนำใหม่ว่าควรกินอาหารยังไงบ้างนะคะ ก็ trick เลยนะคะ ก็คือไม่ควรที่จะทานอาหารที่มีพวกคาร์โบไฮเดรตพวกแป้งหรือมีน้ำตาลเลยนะคะ นี่คือแนะนำถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็คือควรหลีกเลี่ยงนะคะ เช่นพวกผลไม้พวก อะไรอะข้าวพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือหลีกเลี่ยงได้ก็คือควรหลีกเลี่ยง เฉพาะวันนั้นน่ะนะคะ แล้ว trick ของใหม่ก็คือวันนั้นใหม่ทานโปรตีนไปก็คือใหม่ทานไข่ต้ม2ฟอง แล้วก็ไปตรวจนะคะ รอบที่เราจำได้ว่าเหมือนกิน วอฟเฟิลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยตอนตรวจน้องไอล่า เออใช่รอบนี้ก็คืออ่านศึกษาข้อมูลมาเพราะไม่อยากตรวจแบบ3ชั่วโมง ช่วงโควิดเนี่ยมันทรมานเนาะจะต้องอยู่แบบปิดหน้ากากปิดอะไรเงี้ยที่โรงพยาบาล3ชั่วโมงเราก็ไม่อยากอยู่ สรุปว่าผ่านนะคะ แล้วก็ การรับประทานอาหารของคุณแม่นะคะ นี่ ที่คุณหมอแนะนำใหม่ก็คือ เนี่ยเวลาเหมือนเราซื้อ อาหารใช่ไหมคะ เราก็เลือกที่ตรงนี้ค่ะ ที่มันเขียนว่า dietary fiber เลือกที่มันมี dietary fiber เยอะๆ ก็คือ มีพวกไฟเบอร์เยอะ มันจะช่วยทำให้เราไม่หิวเร็ว อ่านโภชนาการนิดนึงนะคะว่า เออมันจะมี คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ถ้าทานไปแค่นี้ พยายามควบคุมนิดนึง หรือไม่ก็ทานพวกข้าวกล้อง พวกโฮลวีตพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะ ทำให้
What do this?
อะไรคะอันไหนถอนอันไหนออกคะ นั่นนะคะ trick ก็คือไม่มีอะไรมากก็คือแค่ว่า ให้กินพวกโปรตีนไปนั่นเองนะคะ ในวันที่ตรวจเนี่ยควรจะกินโปรตีนแทนพวกน้ำตาลหรือว่าพวกแป้งทั้งหมดต่างๆนะคะ
Mommy,
ที่มีแป้งมีน้ำยังไงก็ ขอให้คุณแม่ทุกคนโชคดีแล้วกันนะคะ ในการตรวจคัดกรองเบาหวานเนาะค่ะ แล้วก็ นี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับวันตรวจเผื่อที่จะช่วยคุณแม่ได้บ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเรื่องการตรวจคัดกรองเบาหวานนะคะ ขอให้คุณแม่ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ
Mommy, she's going in.